สวพ.อุบลช่วยประชาชน
แต่เราคุยกับแม่น้องแม่น้องต่อก่อน
อ๋อ ใช่ไหมได้เลยนะคะ
ฮะ ครับผมแม่น้องต่อนะฮะคุณแม่นาวัยมะควานะครับแม่ของน้องต่อที่หายออกจากบ้านไปนะที่เราได้คุยกันในรายการนะครับคุณแม่ครับสวัสดีครับคุณแม่
สายของ คุณแม่ จ้ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดี
ครับเป็นยังไงนะครับแม่มีความคืบหน้าบ่ครับเรื่องของน้องต่อครับ
ก็ ก็มี ก็ว่ามีก็คือบ่มีอะค่ะ เพิ่นว่า
มันมันเป็นจั่งใดคะ
เป็นไหนครับ
คนที่ คนที่พาไปนั่นว่าคนมีอายุ
ค่ะ
ค่ะ คนผู้หญิงที่มีอายุหรือผู้ชายหนูก็ แม่ก็บ่รู้คือกัน เพราะว่า
อืม เพิ่น
ก่อนหน้านี้นั่นมีคนพาไปหาไปกินเนื้อย่างอยู่ทุ่งศรีค่ะ อยู่
อืม
ครับ
ร้านออนนิชา
ค่ะ
ก่อนหน้ามือสิหายไปแม่นบ่ฮะ
ค่ะ ก่อนเพิ่นสิไป
อ่าอ่า
มีผู้หญิงมีอายุกว่าอยู่ประมาณซาวสี่ซาวห้าปี
อ๋ออายุหลายกว่าเพิ่นก็คือช่วงประมาณสักสี่สิบห้าปี
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ่าเพิ่นอันได้ยินข่าวนี่มาจากไสแม่
ผู้ใดบอกคะ หมู่เพิ่น
ครูบาที่เพิ่นไปอยู่นำไปอยู่วัดนั่นนะค่ะ เพิ่นกำลังสิไปรดน้ำต้นไม้ต้นหยัง
อ๋อ
เพิ่นเห็นมารับเอา เพิ่นก็ถามว่าต่อไผมารับ
อืม
เพิ่นก็ว่าผู้สาวมารับไปกินเนื้อย่าง
โอ้
ครับครับ
เพิ่นก็ให้ข้อมูลมา
ครับกินเนื้อย่างก็เป็นร้านที่อยู่แถวบ่ไกลบ้านน่ะบ่แม่
อยู่ทุ่งศรีอยู่อำเภอค่ะ
อ๋ออยู่ในอำเภอเนาะ
จ้ะ อันนั้นก็คือ
ค่ะไปกลางวัน
เพิ่น เพิ่นไปกินเนื้อย่างแล้วเพิ่นกลับบ่คะ หรือว่าหายไปเลย
กลับ กลับค่ะ กลับ
อ๋อ กลับมาอยู่
อืม
กลับมาบัดนี้ แม่ก็บ่รู้เรื่องเนาะค่ะ บัดเพิ่นหายไปจั่งซี้จั่งครูบาผู้นั้นเพิ่นจั่งเว้าให้ฟังว่ามีผู้หญิงมารับไปกินเนื้อย่างสองเทื่อ
ก่อน
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าแม่ก็บ่รู้ว่าไผนั่นค่ะ
อืม
บัดลูกหายไปจั่งรู้ข้อมูลเนาะ
ค่ะ โดย จ้ะ โดยความเข้าใจเนาะของทาง ทางครอบครัว ทางคุณแม่นี่ก็คิดว่า อ่า น่าจะมีผู้หญิงคนนี้แหละมาพาน้องต่อไปแม่นบ่คะ
อืม
ค่ะ
เออ ก็เป็นลักษณะต่อเองก็เก็บเสื้อผ้า อะไรอย่างเงี้ย ไปกับเขา โดยบางเทื่อก็คือว่าเนาะ คือยังเด็กน้อยอยู่อาจจะรู้เท่าบ่ถึงการณ์
ค่ะ
ก็เป็นห่วง คือ คือตอนนี้น้องนี่ปิดเทอมเนาะค่ะเนาะ แม่นบ่
ค่ะ ปิดเทอมค่ะ
อ๋อครับน้องปิดเทอมนำแต่ว่าก็บ่ทันบ่ทันเห็นวี่แววบ่ทันเห็นติดต่อกลับมาจักเทื่อแม่นบ่แม่
อืมค่ะประมาณสองสาม เดือน
บ่ค่ะ บ่มี
อื
อืมโทรศัพท์ที่โทรไปหาเนี่ยก็บ่ติดบ่ครับ
ม
บ่ค่ะ บ่ติด
โทรศัพท์นี่ปิดไปเลยบ่คะ
อืม
ค่ะ อั่น แม่ก็ไปขอทางตำรวจเพิ่น เพิ่นก็ออกใบให้ไปหา อั่น เครือข่าย เอ ไอ เอส น่ะค่ะ ศูนย์ใหญ่อยู่เซ็นทรัล
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็จับพิกัดให้ว่าลูกนั่นสิใช้งานอยู่ไสก็ได้แต่แค่วันที่สิบเก้ากับวันที่ยี่สิบ
นอกนั้นบ่มี บ่มี บ่มีสัญญาณการใช้โทรศัพท์เลยบ่คะ
อืม
บ่มีรายงานเลยบ่
ค่ะ บ่มี
เออ
แต่เวลาเพิ่นออกไปนั่นมี เพิ่นสิโทรหาเบอร์ มีเบอร์หนึ่งโทรหาบัดนี้
ค่ะ
ทางตำรวจเขาก็เลยโทรไป
อืม
เพิ่นติดต่อเบอร์ที่ตอนเพิ่นออกไปประมาณทุ่มสี่สิบนะคะ
ค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่เพิ่นออกไป
แล้วติดต่อ จ้ะ ติดต่อได้บ่คะ ตอนที่โทร ที่บอกว่าตำรวจโทรหาเบอร์ที่น้องต่อโทรหาก่อนออกไปแหม
ติดต่อได้อยู่ค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นอยู่คนอำนาจ เพิ่นว่าเพิ่นเก็บซิมนี่ได้อยู่บิ๊กซี
อ๋อ เหรอ
เพิ่นก็เลยมาใช้เพิ่นว่า
อ๋อ
อืม เพิ่นว่าบ่แม่นบ่แม่นโทรศัพท์เพิ่นก่อนหน้านั้น
ค่ะ
จ้ะ
ครับ
อืม
อืมๆ
ก็คือสรุปตอนนี้ก็บ่ได้ จั่งใดล่ะ บ่ได้รับการติดต่อเลยนะคะ
ค่ะ บ่ได้เลย
อือ
ครับ
อืม จริง ๆ นี่เราก็ช่วยหลายช่องทางนะคะคุณแม่ขา บ่ว่าจะเป็นทางรายการนี่ก็ย้ำอยู่นะคะ
อืม
ค่ะ
อ่า ลงทาง อั่น โลกออนไลน์ก็หลายหลาย มีคนแชร์ มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นนี่หลายคักค่ะ
ค่ะ
ก็เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ทุกคนก็เข้าใจว่าเหมือนต่อเนี่ยตั้งใจไปกับ ไปกับหมู่ซะ ว่าซั้นเถาะ แต่ว่าจะด้วยอารมณ์หยังเราก็บ่รู้นะคะ คิดว่าน้องน่าจะปลอดภัยอยู่เนาะคุณแม่เนาะ ให้กำลังใจก่อน แต่ว่าก็สิช่วยย้ำประชาสัมพันธ์ว่าจะเป็นจั่งใดก็ช่างให้เพิ่นติดต่อกลับมาทางบ้านแหน่
ค่ะ
หรือบ่แม่นโทรศัพท์เลาเสียอีหลีบ่แม่
บ่รู้แต่ว่าโทรศัพท์มีสองเลยค่ะ
ค่ะ มี สอง เบอร์บ่
มีสองเครื่องค่ะโทรศัพท์
อ๋อ แล้วติดต่อไม่ได้ทั้ง สอง เครื่องเลยบ่
ค่ะ
ฮ้วย คือว่าซั้นน้อ บัดนี้น้อ ติดต่อบ่ได้ทั้ง สอง เครื่องเลย
ค่ะ
อื
ครับ
ม
อั่น เพิ่นเล่น Facebook เล่นหยังบ่แม่ เท่าที่สะถามหมู่
เล่นค่ะเล่น ตัวนี้เล่นประจำ บ่ค่อยไปไสค่ะ กินข้าวแล้วยามมื้อแลงบ่ค่อยเลาะบ่ได้
ไม่ๆ ทีนี้พอพอพอเลาเล่นเฟซบุ๊กนี่
หมายถึงว่าใน ใน Facebook ในหยังก็บ่มีการเคลื่อนไหวเลยว่าเพิ่น
เอ่อ บ่ได้เข้าไปส่องไปเบิ่ง
บ่ค่ะเข้าเบิ่งเบิดแล้วบ่มี
บ่มีการเคลื่อนไหวเลยบ่คะ
อืม
ค่ะ
เออ คือว่า
อืม
เนาะ
ครับผม
ทำไมมันเงียบอย่างงั้นเนาะ แบบบางเทื่อก็ใจบ่ดีเดะบาดเนี่ย
อา
ใจบ่ดีค่ะ ย้านเขาล่อลวงไปทางบ่ดีค่ะ
อื
ๆ ครับผมอะ
ม เอาจั่งใดเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็สิช่วย
ครับครับ
ช่วยประชาสัมพันธ์ต่อไป เพราะว่าตอนนี้เราก็แจ้งความแล้วเนาะ
ตัวนี้ อั่น
ตำรวจก็ช่วยหาอยู่ค่ะ
รายการหยังเกาะค่ะ
ราย โอ๊ยรายการสวพ.อุบล
รายการ
ที่เคยคุยกันมื้อก่อนนั่นล่ะจ้า
โอ้ค่ะ
พอดีเป็นห่วงก็เลยโทรหาอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
จ้ะ เนาะ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะ
ช่วยหาหนู
ครับสวัสดีนะครับแม่ครับ
จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวพ.อุบลช่วยประชาชน